คนเจ้าชู้ดูอย่างไรคะนะครับ ก็เป็นหัวข้อที่มาจากกระแสที่กำลังดังณตอนนี้เนาะอย่างที่บอกวันนี้เราไม่ได้เจาะลึกวิชาใดวิชาหนึ่งนะครับเราเอาเป็นภาพรวมของหลายๆวิชารวมกันแล้วกันนะใครว่างๆก็มาฟังมาพูดคุยมา discuss กันมาให้ความเห็นกันแล้วกันนะจริงไม่จริงก็ไม่เป็นไรนะเอาเป็นว่าเป็นข้อมูลเบื้องต้นที่ใช้ในการประเมินได้นะครับใช้วิจารณญาณด้วยเนาะว่าเป็นอย่างไรนะครับยิ่งถ้าใครมีหลายๆอย่างในคนคนเดียวกันเนี่ยก็ยิ่งน่าสงสัย <laughs> ก็ยิ่งน่าสงสัยนะใช่ไหมนะฮะโอเคมาดูเรื่องตัวเลขกันบ้างดีไหมหลายๆคนบอกว่าดูยังไงคะอาจารย์บัตรประชาชนง่ายสุดสามตัวท้ายเบอร์โทรก็ได้สามตัวท้ายก็ได้จริงๆเบอร์โทรดูได้หมดเลยเจ็ดตัวหลังเนี่ยเจ็ดตัวท้ายเนี่ยพอจะดูได้จะชัดๆหน่อยก็สามตัวท้ายก็ดูได้แต่ว่าบางคนบอกยุ่งยากไหมอาจารย์มันไม่ยุ่งมันไม่ได้ยุ่งยากขนาดนั้นนะครับเพียงแต่ว่าการดูเนี่ยมันก็อาจจะต้องดูว่าเขามีคู่ดาวอะไรบ้าง ลองมาวิเคราะห์ไปด้วยกันศึกษาไปด้วยกันนะครับเรามาวิจัยเรามาทดลองไปด้วยกันนะครับ คู่แรกเขาบอกว่าใครก็ตามที่มีเบอร์เอ่อสองสามนะครับและก็สามสองเนี่ยตรงไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นสามตัวท้ายของบัตรประชาชนเช่นสามตัวท้ายเป็นหนึ่ง สอง สามอย่างเงี้ยหรือหนึ่ง สาม สองใช่ไหมอ่าสอง สาม เก้าคือมีสองกับสามติดกันจะสลับกันก็ก็ได้เบอร์โทรก็ได้เบอร์โทรก็ได้เจ็ดตัวท้ายเนี่ยและถ้ามีอยู่ในสามตัวสุดท้ายด้วยยิ่งชัดๆเลยนะเขาเรียกว่าเป็นคู่ใจอ่อนใจง่ายก็ได้ <laughs> กลัวจังเลยกลัวคนมีแล้วเดี๋ยวจะวิตกนะฮะ เอ่อหรือใครที่เอาดวงวันเดือนปีเกิดเนี่ยไปผูกในเว็บพยากรณ์ในโหราศาสตร์ไทยถ้ามีเลขสอง สามอยู่ติดกันไม่ว่าจะอยู่ในช่องไหนเลยนะเข้าเกณฑ์ด้วยนะมีโอกาสเจ้าชู้แต่ในทางโหราศาสตร์ไทยนะครับไอ้เลขนี้อยู่ติดกันไม่ได้แปลว่าร้ายทุกกรณี ข้อยกเว้นก็คือว่ามันต้องมันต้องลงลึกนิดหน่อยนะเช่นอยู่เป็นเป็นสิบแก่ลัคนาแบบเนี้ยไม่ร้าย เป็นสิบเป็นสี่ไม่ร้ายเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราจะเอาตัวเลขนี้มาดูคนที่บัตรประชาชน ผมไม่อยากจะให้ตัดสินว่าคนคนนั้นเจ้าชู้ผมอยากจะให้ตัดสินว่าคนคนนั้นเนี่ยในชีวิตต้องมีสักครั้งหนึ่งที่จะต้องเผชิญกับเรื่องชู้สาวเช่นรักสามเศร้าอ่าเป็นต้นหรือตัวเองก็ได้เจอเรื่องเจ้าชู้จากฝั่งตรงข้ามก็ได้